สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับวันนี้พามาดูคันนี้นะครับจะส่งพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะครับ คันนี้เป็นโครงเกียร์ เอ่อ ญี่ปุ่นนะครับ โครงเกียร์ญี่ปุ่น เค อาร์ เอ เจ็ดห้า นะครับ นี่นะครับ ปกติเกียร์ตัวนี้มันจะเป็นตั้งผมเอานอนลงนะครับนี่นะครับ ผมเอาเกียร์ตัวเกียร์มันกลับหัวกับหางนอนมันลงนะครับเนี่ยอันนี้ฝาเติมน้ำมันนะครับปกติมันจะอยู่ข้างบนนะครับมันจะอยู่ข้างบนเหมือนโครงสยามเราทั่วไปนะครับ อันนี้ผมนอนลงนะครับ แล้วก็เอา เอาแผ่นอัด ฝามันไว้นะครับไม่ให้น้ำมันมันไหลออกนะครับแต่ปกติมันก็ไม่ไหลออกนะครับแต่อันนี้กันเผื่อไว้นะครับ นี่นะครับ มันมีทั้งหมดอยู่นี่นะครับเกียร์มันนะครับ ผมหงายมันขึ้นนะครับเกียร์มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์มันจะมีทั้งหมดนี้นะครับตามนี้นะครับ nameplate เกียร์นะครับ ซ้ายมือนี่คือเกียร์ถอยนะครับสีแดงๆนะครับ ตัว R เนี่ยครับ R ขวามือนี้ R ถอยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็คือเกียร์ถอยมีสี่เกียร์นะครับ เกียร์เดินหน้านะครับมีแปดเกียร์นะครับเกียร์เดินหน้ามีแปดเกียร์ ก็เรียงตามนี้เลยครับ nameplate มันของผมก็จะเป็น เหมือนกันนะครับ ก็คือมีสามช่องนะครับ นี่นะครับ ของมันที่มันมีที่มันมีมันมีเกียร์เยอะนะครับเพราะว่ามันจะมี ตัวเกียร์เนี้ยก็จะมีหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ทีนี้มันจะ อย่างอย่างสมมุติอย่างสมมุติ ตัวนี้นะครับตัวนี้ หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสอง อยู่ด้วยกันเพราะว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น นี่นะครับ สโลก็คือมันจะเป็นกระต่ายกับเต่านะครับก็โยกไปอย่างนี้ครับ ของผมก็อาศัยโยกแบบนี้นะครับสมมุติสมมุตินะครับเราจะเข้าเกียร์หนึ่ง สมมุติเราเข้าเกียร์หนึ่ง อ่ะ นี่นะครับ นี่คือตำแหน่งเกียร์หนึ่งของมันนะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง นี่คือ นี่คือกระต่ายถ้าโยกมาเนี่ยคือกระต่ายกระต่ายก็คือ เกียร์สองนะครับมันจะเป็นเกียร์สองนะครับเต่าเนี่ยมันจะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ นี่นะครับหนึ่งกับสองอยู่ด้วยกันเพราะไอเนี่ยฮะเพราะไอโยกเนี่ย ถ้าสามกับสี่ก็ตบมาด้านนี้นะครับ สามกับสี่ก็โยกหน้าโยกหลังนะครับอันนี้คือเกียร์เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะมีทั้งหมดแปดเกียร์นะครับแปดเกียร์ ก็จะกลับหัวกลับหางมันลง นะไอซีลเพลาเนี่ย ซีลกันฝุ่นเนี่ย ผมหาในประเทศไทยไม่มีขายนะครับกันฝุ่นนี่นะครับ ไม่มีนะครับ มีแต่พวกซีลน้ำมันที่อยู่ข้างในนะครับผมก็เลย เอาซีลน้ำมันมา ใส่ข้างในก่อนแล้วก็เอากันฝุ่นดันไว้ข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือซีลจะเป็นสองชั้นนะครับปกติแล้วเราจะใส่ซีลกันฝุ่นแค่ตัวเดียวก็คือจบแต่นี่ผมใส่เป็นซีลมันหาซื้อไม่ได้นะครับซีลของเพลามันนะครับ ใช้ของสยามก็เข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้เลย เพราะว่า โอ ดี มันใหญ่กว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราขับให้ดูนะครับ
ไหนก็
ตอนนี้จะแปดเกียร์แปด
พี่ไปทางไหน ลงบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูวงเลี้ยวนะครับวงเลี้ยวมันนะครับ เดี๋ยวพามาดูวงเลี้ยวมัน ถ่ายครับผมก่อนครับ อันนี้จะแปดนะครับจะแปด โอ้โห
ยอดยอด
อันนี้เกียร์ถอยเดี๋ยวลองเกียร์ถอยถอยสามสี่นะครับ ถอยนะครับถอย อันนี้หนึ่ง อันนี้อันนี้คือเกียร์สองนะครับเกียร์สอง มาดูเกียร์หนึ่ง อันนี้เกียร์เกียร์สองนะเดี๋ยวผมจะเกียร์หนึ่งให้ดู นี่เกียร์หนึ่ง นี่นะครับเกียร์หนึ่งแค่นี้ครับ เพราะว่าเกียร์หนึ่งช้าเพราะว่าไอตัวเกียร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นมันเป็นเกียร์ของรถพรวนดินนะครับใช้สำหรับพรวนดินนะครับมันก็เลยช้า นะครับผมคือความจำเป็นในการใช้เกียร์เร็วมันน้อยนะครับส่วนมากมันเป็นรถ ใช้พรวนดินนะครับเกียร์หนึ่งมันเลยช้านะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงเครื่อง เกียร์หนึ่งวิ่งแค่นี้นะครับเกียร์หนึ่งวิ่งแค่นี้ ตบมาสามสี่ เดี๋ยวผมจะถอยนะครับ อันนี้ถอยสี่นะครับถอยสี่ อันนี้ถอยสี่ โอเคนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดินอ้อมมา ประมาณนี้นะครับคร่าวๆหนึ่งสองสามสี่นะครับมันเรียงได้นะครับก็คือจะมีบอกส่วนไอ้ตัวเกียร์ฝากมันจะเป็นตัวนี้นะครับนี่คือเกียร์ฝากนี่คือเกียร์ฝากของมันนะครับประโยชน์จะเขาผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะใช้พวกถังโรยปุ๋ยอะไรเงี้ย แต่ว่านี่ผมไม่ได้ไม่ได้ทำคันโยกให้คันโยกมันคือตัวนี้นะครับนี่นี่คันโยกมันเล็กๆตัวนี้นะครับ คันโยกคือตัวนี้ของเกียร์ฝากนะครับมันแค่โยกขึ้นนะครับโยกขึ้นแล้วไอ้ตัวนี้มันจะเป็นเป็นคลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์ของมันนะครับมันจะมีสองที่มีนี่กับนี่นะครับสำหรับเกียร์ฝากตัวนี้นะครับตัวเดียวนี่นะครับจะมีโยกนี่กับนี่แค่นั้นนะครับ ก็อย่างอื่นก็ ก็คือเกียร์ตัวอื่นก็มีกระต่ายกระเตา ประมาณนั้นที่ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม